เก้าเก้าห้าสี่ ค่ะคุณพี่ เก้าเก้าห้าสี่ ตัวนี้เป็นงานฝาปิด กระเป๋าทำงานได้สะพาย cross body ก็สวยนะคะ รุ่นนี้มีสายให้ถึงสองเส้นค่ะ เป็นงานฝาปิดหน้าตาเรียบๆ แล้วก็ทรงทันสมัยมากๆ สำหรับใบนี้ความจุของเขาอยู่ที่ระดับกลางค่ะ สามารถใส่กระเป๋าตังใบยาวได้นะคะ กระเป๋าสตางค์ยาว เจ็ด นิ้วครึ่ง แปด นิ้วก็ใส่ได้ค่ะนะคะสำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าค่ะจะอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งค่ะ สิบจุดห้า ความสูงค่ะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วเต็ม และความหนาอยู่ที่ สามจุดสอง นิ้วนะคะ สายด้านข้างตรงนี้จะเป็นตะขอเกี่ยวนะคะ มีสายให้สองเส้น หนึ่งคือสายเข้าไหล่ สองคือสายสะพาย cross body สามารถสะพายเข้าไหล่ได้ cross body ได้คุณพี่ ฝากระเป๋าค่ะเปิดปิดด้วยกระดุมแม่เหล็กแบบนี้เลย ด้านในเป็นงานหนังวัวแท้ล้วนๆทั้งเส้น เออทั้งแผ่น ไม่ใช่ทั้งเส้นนะคะทั้งแผ่นนะคะ ตามด้วยซิปปากค่ะ ด้านในมีซิปปากให้ด้วย ตัวนี้กัญญาทดลองกระเป๋าสตางค์ใบยาว หก นิ้วให้ดูนะคะ ทดลองอีกหนึ่งใบค่ะ คือกระเป๋าสตางค์ยาว เจ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ กัญญาใส่ลงไปแบบกระเป๋าตังค์สองใบแบบนี้สามารถใส่ได้โดยที่กระเป๋าไม่เสียทรงนะคะ ด้านหลังค่ะจะเหมาะกับพวกบัตรจอดรถคีย์การ์ดบัตรรถไฟฟ้านะคะ สเปรย์เจลแอลกอฮอล์นะคะ ทั้งหมดเลยแบบนี้ตามด้วย สายสะพายยาว cross body อีกหนึ่งเส้นค่ะคุณพี่ตัวนี้นะคะ ถอดสลับกันได้นะคะ ทั้งสายสั้นและสายยาวเนาะ สีพร้อมส่งสีที่กัญญาสะพายอยู่คือสีแดงนะคะ สีแดง สีที่สองค่ะคุณพี่คือสีทะเลนะคะ สีทะเล สีถัดไปค่ะคุณพี่คือสีเขียวบอสตันค่ะ เขียวบอสตัน สีถัดไปค่ะคุณพี่คือสีดำค่ะ สีดำ สีที่ห้าแล้วเนาะคือสีน้ำตาลค่ะ สีมอคค่าค่ะถัดไป และสีสุดท้ายค่ะคุณพี่คือสีกากีค่ะ คุณพี่กา